คนที่ทำงานเป็น content creator เหมือนปายเนี่ยน่าจะรู้กันดีว่า หนึ่ง วันพันคอนเทนต์ไม่เกินจริง เหมือนทำงานตลอดเวลาเลยเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นคอนเทนต์ได้ ซึ่งจริง ๆ มันสนุกมากแต่ว่าพอใช้ชีวิตสุดเกินไปเนี่ยล่าสุดปายป่วย คิดว่าร่างกายมันน่าจะไม่ไหวแล้วก็เลยหาอะไรมาดูแลร่างกายสักหน่อย หลักๆ ช่วงนี้ที่กินก็จะเป็น สอง ตัวนี้กิน สอง ช่วง ตอนเช้าหลังอาหารเนี่ยเราจะกินเป็นตัวนี้ที่เชื่อใจแบรนด์เนี้ยเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขาเป็นคุณหมอ มีอย. แล้วก็เป็นแบบเม็ดฟูด้วย เอามาละลายน้ำก็กินง่ายดีนะ ใครไม่ชอบยาเม็ดแนะนำเลย ซึ่งสูตรเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องความจำมีวิตามิน B complex วิตามิน C แล้วก็แร่ธาตุรวม สิบสาม ชนิด กินมาสักพักรู้สึกเลยว่าความจำตัวเองดีขึ้น แล้วก็หลังกินรู้สึกสดชื่น มีแรงไปใช้ชีวิตต่อ ส่วนหลังมื้อเย็นเนี่ยจะกินเป็นอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งวิตามินแร่ธาตุอะไรเงี้ยจะเป็นคนละตัวกับสูตรตอนเช้านะ อันเนี้ยเขาจะใส่สารสกัดจากแครอทและตัว elderberry ซึ่งมันเลิศมากเพราะว่าจะช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ผิวเราด้วย อีกอย่างที่ชอบคือเขาช่วยเรื่องการนอน ใครรู้สึกว่าเป็นคนหลับยากหรือว่านอนไม่ค่อยดีเนี่ยแนะนำลองกินดูปายกินควบคู่มาสักระยะและรู้สึกว่ามวลรวมสุขภาพร่างกายอ่ะดีขึ้น เอาเป็นว่าใครอยากหาวิตามินเสริมมาดูแลร่างกายเนี่ยสองสูตรนี้ก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีนะ